สิ่งที่ได้รับจากแม่โจ้คือความอดทนนะความอดกลั้นที่รุ่นพี่และก็อาจารย์ สอนมานะอดทนอดกลั้นแล้วที่สำคัญคือมีความพยายาม นะครับ มีความพยายามไม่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 ย่อท้อ ต่อสู้ไปว่าสักวันหนึ่ง เราจะต้องกลับมายืนได้อีก ผมประวิทย์บุญมี จากสาขาพืชสวนประดับ แม่โจ้รุ่น สี่สิบเจ็ด สถาบันเทคโนโลยีการเกษตรแม่โจ้ครับ แม่โจ้เนี่ยสมัยที่เรียนอยู่นะครับก็ ตอนนั้นอยู่สมัยมัธยมนะครับ ได้ยินชื่อแม่โจ้ครั้งแรกเนื่องจากว่า อาจารย์ที่จบจากแม่โจ้นะครับชื่ออาจารย์นภาพรจำปาศรี นะครับซึ่ง มาสอนวิชาเกษตรสมัย มัธยมปีที่หนึ่ง แล้วก็จะได้ยินชื่อแม่โจ้ครั้งแรกที่นั่นแล้วก็เห็นเอ๊ะอาจารย์ รู้เรื่องต้นไม้หรือรู้เรื่อง พืชต่างๆก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเราอยากจะ เก่งแบบอาจารย์บ้าง ก็คิดว่า สักวันหนึ่งถ้ามีโอกาส จะไปเรียนสถาบันนี้เพราะว่าอาจารย์ที่สอนเราเนี่ย แสดงศักยภาพว่า รู้เรื่องแล้วก็เก่งเรื่องพืชครับ สมัยที่ผมมาเรียนไม่มีไม่มีโควต้าต้องมาสอบเองนะครับ เลือกสาขาพืชสวนประดับ สอบได้อันดับสี่ของสาขาถ้าจำไม่ผิดนะครับ ครั้งแรกที่มาที่แม่โจ้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสอบนะสอบ แล้วก็หลังจากสอบแล้วที่เข้ามาอยู่ในสถาบันของแม่โจ้ได้เนี่ย มีความรู้สึกประทับใจนะครับ อันดับแรกประทับใจในเรื่องบรรยากาศของแม่โจ้เพราะสมัย สมัยนั้น ต้นไม้เยอะนะครึ้มดูไปทางไหนก็สดชื่นนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง อาจารย์นะที่ถ่ายทอดวิชาให้เนี่ย จะมีความเป็นกันเองนะครับ เหมือนเหมือนอย่างกับพี่น้องเหมือนพ่อสอนลูกแบบนั้นนะแล้วก็โดยเฉพาะเพื่อนๆนะครับก็มีความรักใคร่กัน แล้วก็อย่างยิ่งที่ที่โดยเฉพาะอย่างยิ่งรุ่นพี่รุ่นพี่นี่ให้ความเมตตารุ่นน้องมีการแนะนำนะครับ ว่าจะดำรงชีวิตกันอยู่ยังไงคือสมัยที่ผมมาเรียนเนี่ย มันไม่ได้มีความสะดวกสบายค่อนข้างลำบากแล้วก็อยู่ไกลนะค่อนข้างถือว่าเป็นบ้านนอกบ้านนอกเลยนะ การอยู่ในแม่โจ้นะครับ ผมคิดว่ามันมันอยู่กันแบบครอบครัวนะครับ พี่จะสอนน้องจะดูแลน้องให้คำแนะนำน้อง รวมทั้งครูบาอาจารย์ก็จะให้คำแนะนำจะดูแลลูกศิษย์นะครับอยู่กันในกันแบบอบอุ่นนะครับ ที่จะเคารพ ในสิทธินะของน้องแล้วก็จะ ห่วงใยน้องๆส่วนน้องเนี่ยจะให้ความเคารพและก็นับถือ รุ่นพี่เหมือนพี่แท้ๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องเรื่อง การ ความเกรงใจความ เราเรียกเราเราเรียกว่าไงเรา ใช้คำว่าเป็นความ ในครอบครัวเหมือนอย่างกับว่าน้องเนี่ย เกรงใจพี่ๆนะ ซึ่งมีความสามัคคีแล้วก็รักใคร่กลมเกลียวกันมากแล้วก็ เวลาน้องเนี่ยเดือดร้อนหรือมีปัญหามีเรื่องอะไรเนี่ย รุ่นพี่เนี่ยจะเข้ามาเลย เข้ามาช่วยเหลือแล้วก็จะให้น้องเนี่ย มีความสบายใจและมีความรู้สึกอบอุ่นมีที่พึ่งพิงครับ ตอนที่อยู่แม่โจ้นะครับจะมีอาจารย์ นะสอนสอนผมคือเป็นรุ่นพี่นะครับ ถ้า ยังรู้จักกันดีคือชื่อพี่ควาย นะพี่ควายเฉลิมเกียรติชวชาติพี่ตุ๋ยกฤษดาสุภาวรรณนะครับ พี่ดำสุรศักดิ์จโนภาสสามคนเนี่ย เป็นรุ่นพี่ที่พาผมเนี่ยออกไปจัดสวน หาประสบการณ์พอจบออกมาเนี่ยผมก็ใช้วิชา จากแม่โจ้และจากรุ่นพี่ที่สอนให้ผมเนี่ยออกไปทำงานงานแรกที่ไปทำก็คืองานรับ จัดสวนโดนโกงเอาง่ายๆโดนโกงไปแต่ว่า เราก็ทำใจได้นะเพราะว่า คนโกงก็ไม่รวยแล้วผมก็ไม่จนลงเพราะว่าผมจนอยู่แล้วนะไม่ไม่จนลงนะครับ ก็คิดว่า สิ่งที่รับจากแม่โจ้คือความอดทนนะความอดกลั้นที่รุ่นพี่และก็อาจารย์ สอนมานะอดทนอดกลั้นแล้วที่สำคัญคือมีความพยายาม นะครับ มีความพยายามไม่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 ย่อท้อ ต่อสู้ไปว่าสักวันหนึ่ง เราจะต้องกลับมายืนได้อีก ก็เลยมาทำงานที่เชียงใหม่ อยู่ ที่สวนกล้วยไม้สายน้ำผึ้งนะครับ แล้วก็ทำงานมาเรื่อยๆ แล้วก็สุดท้ายก็ ปักหลักปักฐานที่สวนสายน้ำผึ้งแล้วก็มาทำงานต่อที่ โครงการพัฒนาดอยตุง นะครับที่ มูลที่แม่ฟ้าหลวง ซึ่งทำมา ปัจจุบันเนี้ยปีสี่เจ็ด นั้นทำมาตั้งปีสามห้าทั้งหมดยี่สิบสองปีนะครับ ตำแหน่งปัจจุบันก็เป็น ผู้อำนวยการฝ่ายเกษตร สำนักงานประสานงานโครงการพัฒนาดอยตุง พื้นที่ทรงงานอันเนื่องมาจากพระราชพระราชดำรินะครับแล้วก็ อีกที่หนึ่งก็รักษาการผู้อำนวยการศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริ ของมูลที่ชัยพัฒนา ซึ่งตอนนี้ผมทำงานทั้ง สองมูลที่อยู่นะครับ เพราะว่าทั้งสองมูลที่นี้ช่วยเหลือ ผู้ที่ประสบ ภัยวิบัติแล้วก็ให้โอกาสนะมีการพัฒนาคนทั้งสองมูลที่ก็เข้ามาช่วยทั้งสองมูลที่ครับ สำหรับน้องๆนะครับในปัจจุบันเนี่ย ผมคิดว่า แม่โจ้เนี่ย เป็นสถาบันที่ พร้อมนะพร้อมในการที่จะ ให้ความรู้แล้วก็ประสบการณ์ นะ แต่ว่าน้องๆต้องเป็นฝ่ายที่ ให้ความร่วมมือ คือต้องรับทั้งความรู้แล้วก็ประสบการณ์นะเข้าไปด้วย ที่สำคัญคือจะต้องมีความอดทน มีความพยายามนะฮะมีความขยันนะครับ แล้วก็มีความซื่อสัตย์ ซื่อสัตย์ต่อตัวเองนะครับแล้วก็ต่อสถาบันนะต่อองค์กรของเราของแม่โจ้นะครับเราถึงจะร่วมใจกันเนี่ย ร่วมมือกันเนี่ยพัฒนาแม่โจ้ของเราสถาบันของเรารวมทั้งตัวของเราด้วยนะให้เจริญก้าวหน้ากันไปครับ